สวัสดีครับ จากคลิป 2 คลิปที่แล้ว นี่คือคลิปที่ 3 เราจะทำหน้าเว็บทำเว็บคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมต่อจากพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ อันนี้จะเป็น flowchart นะครับ ก็คือเริ่มต้นและรับ input เข้ามาฐานคูณสูง จากนั้นจะนำไปคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยม ฐานคูณสูงก็ฐานคูณยาวเหมือนกันครับ จากนั้นก็จะนำไปแสดงพื้นที่ และก็จบการทำงานของโปรแกรมครับผม ส่วนหลังนั้นเราก็จะเริ่มเปิด VS Code แล้วก็ทำเหมือนทุกทีแล้วก็คือ new text file save as หา XAMPP ที่เราลง จากนั้นก็ให้ htdoc เข้าไปในไฟล์โฟลเดอร์ที่เราสร้างมานะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ ผมจะตั้งเป็นหน้าที่2อ่ะ เป็นหน้าที่2แล้วก็เปลี่ยนเป็น PHP นี่อันเก่าขึ้นมา เราก็จะได้แต่อันนี้มาแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้ไป gen AI ไป gen ข้อความมาอันนี้ผม gen ไปแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูอันเก่าง่ายๆวิธีง่ายๆก็แค่ไปเอาโค้ดเก่าโค้ดนี้ครับ แล้วก๊อปโค้ดนี้มาปุ๊บ แล้วก็บอก แล้วก็พิมพ์เลย แล้วก็บอกว่าเปลี่ยนเป็นคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยม กลับมาแล้วครับ จากนั้นก็วางเลย แล้วก็กดเซฟ ให้เปลี่ยนลิงก์ตรงนี้เป็นหน้า2เหมือนกับหน้า1ครับ หน้า2.php แล้วกดเซฟครับก็จะแจ้งเตือน นี่ผมยังไม่ได้กดเซฟหน้านู้นนะ ก็เลยไม่เจอ เอ้ย ไม่ใช่สิ เอาผมเขียนผิดนะครับ ผมเขียนเป็นหน้าหนึ่งผมเขียนหน้าที่สอง กดเซฟแล้วก็ แจ้งเตือนเป็นข้อที่สองก็คือจะเจอเว็บคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยม แล้วก็ใส่ค่าคำนวณที่อยากใส่ไปครับ นี่ครับ นี่ จากหน้าที่สองก็จะเหมือนกับหน้าแรกก็คือเราสามารถเปลี่ยนสี background ข้างหลังได้ รอบนี้ผมเปลี่ยนเป็น สีม่วงนะ สีม่วงกับสีขาวไอ้สีดำ กดเซฟ ปึ๊บ รี เอา อ๋อยังมี เซฟ ปึ๊บ นี่เราก็จะได้สีที่เราต้องการนะครับ ส่วนของตรงคำนวณเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นสีหนึ่งผมไม่ค่อยชอบ ผมจะเปลี่ยนเป็น สีเขียวแล้วกัน อันนี้คือสีที่ไม่กดครับ มันก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ ผมก็เวลาแต่ว่าเมื่อผม ลากไปโดนเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินก็ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็นสี สีแดงอะ ปึ๊บ ปึ๊บ ให้ผมแก้ครับ เซฟ ปึ๊บ ตรงนี้จะกลายเป็นสีแดงเมื่อผมเลื่อนผมจะกลายเป็น สีน้ำเงิน ซึ่งผม จะแก้เป็นสีเขียว กดเซฟ เมื่อไปโดนปุ๊บ ก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ นี่ก็เช่นเดียวนะครับ ถ้ามาคำนวณได้นะครับ จะลบหน่วยสองไปด้วยเพราะไม่รู้ว่ามีมาทำไม แล้วก็จะ เอ้ากลับไปหลักได้เลยเว้ย ก็ ส่วนโค้ดก็เป็นโค้ดจากอันนี้แล้ว ก็เลยสามารถกลับหน้าหลักได้เลย ถ้าไม่ได้ก็มาแก้ตรงนี้นะครับ พวกนี้เป็น CSS เป็นพวก background card ของการ์ดนี่ก็คือ อันนี้นะครับ นี่ก็เป็นโค้ด คูณ โค้ดคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมครับ สำหรับคลิปนี้ หาค่าคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมผมก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ